สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ถือฤกษ์ดีบวงสรวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับงานบวงสรวงละคร Time of Destiny พรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลา และ Club Sunday สุดฟ้าที่ปลายรุ้งที่ออนแอร์ทางช่อง 9 MCOT HD โดยงานนี้อาจารย์ไผ่อิทธิเวชประธานฝ่ายฆราวาสร่วมเป็นประธานและร่วมงานประกอบพิธีเสริมความปังขนทัพนักแสดงเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้อย่างคับคั่งค่ะ โดยจัดงานบวงสรวงไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน 2565 ณ วัดใหม่สุประดิษฐาราม นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ
วันนี้เราบวงสรวงนะครับเรื่องพรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลานะครับแล้วก็สุดฟ้าที่ปลายรุ้งซึ่งเป็นละคร แนวแรกที่เราจะทำเกี่ยวกับแนวเกาหลีแล้วก็เป็นซีรีส์วายนะครับของนามบริษัทมหามงคลฟิล์มครับเป็นบทประพันธ์ใหม่ของผมเองครับผมเป็นเจ้าของบทประพันธ์ทั้งหมดครับของบริษัททั้งหมดครับเป็นเรื่องของเด็กระลึกชาติได้พรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลาเนี่ยเป็นเรื่องเด็กระลึกชาติได้แล้วกลับมาเกิดในชาติใหม่บังเอิญเนี่ยตีแบตเข้าไปแล้วปรากฏเข้าไปที่บ้านของคุณอี้แทนคุณที่อยู่นั่งอยู่ในบ้านแล้วก็เข้าไปทำกับข้าวให้แม่ก็คือป้าแมวดาวพระศุกร์ในเรื่องแล้วก็ทำกับข้าวออกมาจนป้าแมวจำได้ว่าเนี่ยคือลูกสะใภ้ที่กลับมาเกิดในชาติใหม่ซึ่งอาจารย์ไผ่เนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้ระลึกชาติได้ก็เลยไปทำพิธีอะไรต่างๆขึ้นมาครับ อันนี้ก็คือแนวเกาหลีครับเป็นพรหมลิขิตรักอันนี้เป็น inspiration จากหนังเกาหลีมาประมาณ 90% เลยครับ วัดนี้เป็นเรื่องของพญานาคครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีกิจกรรมมาดีๆซึ่งวัดนี้เนี่ยมี signature ถ้าเข้ามาเนี่ยเราจะประทับใจภาพของวัดเหล่านี้ซึ่งวัดนี้เนี่ยเป็นศิลปะของล้านนาซึ่งพระอาจารย์เต่าเนี่ยได้ เดินทางไปดูวัดที่ทางภาคเหนือมาหลายๆที่แล้วก็เอาของหลายๆที่มารวมกันที่นี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไผ่ทีเวศนะครับ วันนี้นะครับก็เราก็ได้ประกอบพิธีกรรมไปอย่างราบรื่นนะครับ ตอนแรกก็ดูท่าว่าเหมือนฝนจะกระหน่ำลงมานะครับ แต่ก็ไม่มากครับ ก็สามารถประกอบพิธีกรรมได้ครับผม วันนี้เหรอครับ ก็เราได้มาบวงสรวงณวัดสุประดิษฐารามนะครับผม ซึ่งก็เป็น สถานที่ที่รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพญานาคทั้งทวยเทพเทวดามากมายนะครับผมตามหลักชัยภูมิศาสตร์แล้วก็ถือว่าตรงนี้เป็นทำเลที่ดีมากครับเหมาะกับการบวงสรวง แล้วการที่เราบวงสรวงในครั้งนี้นะครับผมเราก็บวงสรวงบอกกล่าวทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ทางด้านศิลปศาสตร์และครูการแสดงนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องว่าเราเนี่ยจะไม่เกิดอุบัติเหตุในขณะการถ่ายทำให้ขจัดสิ่งที่ไม่ดีอุปสรรคต่างๆ ออกไปในขณะการถ่ายทำครับ
เราเปิดกล้องวันเสาร์นี้แล้วครับเสาร์นี้ครับถ่ายวันเสาร์นี้เริ่มเปิดกล้องครับ เปิดกล้องแล้วก็ชนเปิดกล้องต่อเลยครับ เซตแรกก็พี่อี้ครับ ต้องถามว่ากลับมาการกลับมาของพระเอก ที่เราจำได้ว่าตอนนี้มาทำเรื่องการเมืองด้วย แล้วก็ตอนนี้มาเป็นพระเอกเต็มเรื่องนี้เต็มตัวเลยเพราะว่า สิ่งที่เราไปได้ inspiration มาคือพระเอก character ต้องอายุ 40 แล้วก็ดูอบอุ่นแบบนี้ครับที่เป็นพระเอกในเรื่องด้วยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าห่างหายไปก็
หายไปกี่ปีครับไม่ได้
น่าจะไปเกือบ20 ปีได้ครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้หายขาดไปไหนนะครับ
20 ปีเลยนะฮะ
ก็ไปทำรายการทำอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าละครนี่ก็นานมากแล้วนะครับ ก็คือมีโอกาสได้กลับมาก็ต้องขอบคุณทางบริษัทด้วยทางอาจารย์ซันด้วย ก็น่าสนใจนะครับ ก็ผมว่าเล่นลองกลับมาชิมลางสั้น ๆ ดูครับ ก็ถือว่าโดยบทแล้วเนี่ยน่าสนใจคือมี 3 ประเด็นนะครับ ก็คือการระลึกชาติที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องของความเชื่อที่คนไทยก็คุ้นเคยอยู่นะครับสองเนี่ยก็คือเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของเพศสภาพเพศวิถีนะครับ ความหลากหลายทางเพศนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ช่วยทำให้คนไทยได้ตื่นตัวกับเรื่องของความเข้าใจความรักรูปแบบต่างๆ แล้วก็3เนี่ยก็คือการยอมรับในเรื่องของ generation นะครับ แต่ละวัยที่มีความรักมีความผูกพันกันเนี่ยผมคิดว่าก็น่าสนใจครับ ก็เลยมาลองรับเล่นดูครับ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องครับ
รับบทเป็นม่านฟ้าเลยค่ะในเรื่องนะคะ
เออชื่อเราเลย
น่าจะชื่อเราค่ะ ชื่อเราค่ะก็เป็น
เออ
เขาเรียกว่า
ให้ใจขยายมาเพราะว่าในเรื่องเนี่ยลูกของคุณอี้แทนคุณเนี่ยที่เป็นเด็กเนี่ยโตขึ้นดันกลายเป็นทอม
อาขยายเพราะว่าบทยัง ไม่เสร็จ
อืม
แล้วก็มีแฟนเป็นคุณม่านฟ้าเข้ามาอยู่ในบ้านโดยบังเอิญพอลูกสาวที่เป็นเด็กเล็กคนนี้น้องคนนี้เป็นนางเอกนะครับในเรื่องที่กลับมาชาติมาเกิดพอมาเจอลูกสาวที่กลายเป็นทอมมาเปลี่ยนเป็น
เออ
คู่ LGBT ในเรื่องเนี่ยก็เกิดความแปลกใจแล้วก็มีประเด็นที่จะต้องคุยกันในละครค่อนข้างสนุกสนานกันในเรื่องเลยครับ
ก็มาเล่นในเรื่องสุดฟ้าที่ปลายรุ้งนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากเพราะเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจเป็นละครซีรีส์วายนะคะ ซึ่งก็ได้น้องสิงโตเดอะสตาร์กับน้องเม่นนะคะ เป็นคู่จิ้นกันค่ะ ก็ของพี่ก็เล่นเป็นคู่รักของสิงโตค่ะ
คือในเรื่องนะครับเรื่องสุดฟ้าที่ปลายรุ้งเนี่ยเป็นเรื่องของสจวตตกงานที่เกิดจาก ผลกระทบจากโควิด แล้วก็แฟนเก่าของ สิงโตเนี่ยก็คือพี่ลูกหมีในเรื่องมีลูกติดมา แต่บังเอิญว่าสิงโตเนี่ยดันไปเจอของขวัญวันเกิดวันพิเศษในช่วงตัวเองเนี่ยปรากฏเป็นของขวัญวันเกิดดันกลายเป็นแฟนไปเจอแฟนเป็นผู้ชายในซึ่งแฟนผู้ชายนี้ดันเป็นแฟนดันเป็นครูของลูกอีกทีหนึ่งในเรื่องอีกทีหนึ่งอีก
เออ
แล้วก็มีป้าแมวดาวพระศุกร์มาเล่นเป็นป้าแสนรู้ที่แอบดูเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเรื่องด้วย
เอออ่ะพี่สิงห์อันนี้คือการเล่นซีรีส์วาย
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากฟังจากที่พี่ซันพูดก็เห็นไหมครับว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างจะมีความซับซ้อน แล้วก็
แล้วก็เชื่อมโยงตัวสิงโตด้วย
เชื่อมโยงกับผมก็คือในเรื่องรับบทเป็นสจวต
อืม
นะครับผมแล้วก็ ด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่ามีทั้งความรักความโรแมนติก แล้วก็มีความซับซ้อนของบทค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ผมมาตื่นเต้นน้องก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆเลยครับก็ ร่วมแสดงเป็นคู่หลักจริงๆกับพี่สิงโตครั้งแรกเลยครับใช่
ใช่ ครับผมแล้วก็เนื้อหามันก็ค่อนข้างมีความหลากหลายเนาะ
ใช่ครับ
เข้าถึงหลายๆกลุ่มแล้วก็เป็น character ที่สิงโตยังไม่เคยรับบทแบบนี้มาก่อน
ที่สำคัญเราจะเปิดตัวพี่บดินทร์ดุกด้วยเพราะพี่บดินทร์ดุกมาเป็น
ครับ
ควบคุมการ แสดงครั้งแรกของพี่บดินทร์ดุกที่เปิดตัวเต็มตัวนะครับ
acting coach นะอืม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ตอนเราเข้าสู่มหามงคลฟิล์มนะครับพี่บดินทร์ดุกมาสอน
ครับ
acting กับมือแล้วก็หน้างานมาดูหน้าเซตกองถึงหน้ากองเลยของ acting ด้วยต้องให้พี่บดินทร์ดุกบอกนิดนึงว่ามาเล่นมาทำงานกับมหามงคลรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็นะครับก็เป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับเพราะว่า นักแสดงเนี่ยมี ทั้งสอง generation ก็คือเป็นผู้ใหญ่กับเด็กนะครับผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนมีประสบการณ์มีฝีมือกันมาหมดแล้วแต่ก็จะมีน้องๆเด็กๆที่เราจะต้องมา train เขาเพราะเด็ก น้องๆพวกนี้ส่วนมากจะถนัดทางเรื่องของการเดินแบบซึ่ง inner จะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาใส่เรื่อง inner ให้เด็กเนี่ยนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้สบายใจฮะ
อย่างความ
รับชมก็เปิด วันเสาร์นี้แล้ว รับชมก็เดินหน้าเลยครับ
อ๋อถ่ายไปออนไปอะคะ
ก็ไม่ฮะเรา
ละครสามตอน
คือละครเราเป็นแค่เป็นละครออก3ตอนครับ3ตอนแล้วก็ถ่ายทำแค่ไม่กี่วันครับเพื่อให้ละครกระชับเนื่องจากช่วงนี้เดี๋ยวก็โนรูเนาะเดี๋ยวก็
อ๋อ
สอบนะเดี๋ยวก็โควิดนะเดี๋ยวก็จะปิดเทอมเดี๋ยวก็จะน้ำท่วมเพราะนั้นเราถึงปรับกลยุทธ์ใหม่เพื่อให้สังเกตว่าละครเราร่วมงานกับสมทมาเนี่ยเรื่องนี้เรื่องที่6ละ นะครับแล้วก็ไม่มีก็ออกอากาศตลอดเวลาได้ด้วยเพราะว่าเราก็ปรับกลยุทธ์แบบนี้เพื่อให้ปรับให้กับช่วงของปีนี้ครับที่จะต้องปรับแผนมาแล้วปีหน้าอาจจะเป็นละครยาวแล้วครับ
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมอาจารย์ไผ่ อิทธิเวทย์ก็ขออวยพรให้กับนักแสดงและศิลปินทุกๆท่านนะครับพร้อมกับผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ